สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดนาโคนะครับ เราพาทุกคนมาขอโชคกับนี่นะครับ แม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนที่เป็นเรือของวัดนาโคนะครับผมงวดที่แล้วขอเราผ่านเราข้ามงวดมาเนาะครั้งที่แล้วนี่งวดไอ้เลขเข้าอยู่เลขเข้าอยู่
วิ่งวันนั้นเข้าสามตัวเลยนะ
ใช่ที่เข้ามาที่ของพี่มงใช่ไหม
ใช่เข้าสามตัวเลย
อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมของเรือใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เลขของที่เรือจะเป็นแม่ย่านางหรือแม่ตะเคียนเนี่ยพี่
เป็นเหมือนแม่เหมือนแม่แม่ย่านาง
แม่ย่านางที่เป็นแม่ตะเคียนเนาะเป็นแม่ย่านางเรือ
แม่นางเรือเรือแม่ตะเคียน
เป็นแม่ย่านางเรือแม่ตะเคียนที่วัดนาโคกแห่งนี้นะครับ ดูว่าวันนี้แม่แม่เนี่ยจะให้เลขอะไรเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้เรามากันวันนี้เรามากันสองช่องนะครับบ่าวคนใหม่กับคนสองเลขนะครับเรากำลังจะรับน้องอองเนาะเดี๋ยวเราก็ดูว่าวันนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ไปกันเลยครับ
ไปกันเลย
เราจุดธูปเจ็ดดอกท่องนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบอกกล่าวแม่
วันนี้คนสองเลขกระเป๋าเป็นคนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองนะครับเป็นเรือแม่ตะเคียนนะครับก็วันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาสื่อสารกับแม่ด้วยนะก็อาจจะเป็นการสื่อเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่เอาสามตัวให้ท่านผู้ชมท่านทางบ้านเนาะรอบที่ผ่านมาเลขเข้าท่านผู้ชมเป็นเราไม่ได้มาอีกนะตั้งแต่งวดที่เป็นเก้า เก้าห้าหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มาอีกครับรอบนี้ก็มาแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้รับโชคเนาะรอบนั้นเรามากลางคืนไหม
คือสองรอบเลยที่มากับคืนเนาะคือรอบหนึ่งแล้วมากับพวกเราสามคนรอบ
ใช่แล้วก็วันนี้วันนี้มากลางวันลองดูกลางวันท่านผู้ชมจะจะเห็นไหมนะจะเห็นเลขที่ชัดเจนไหมก็ขอให้โชคขอโชคขอลาภนะแม่เนาะจะได้มีคนมาไหว้บูชาเนาะได้มีคนแวะมาขอโชคขอลาภนะแม่เนาะสาธุสาธุ ไปแม่นะ
สองหนึ่งนี่สองเจ็ดสองเจ็ดพี่สองเจ็ด
ทุกคน
นี่เลขสองนะครับ แล้วก็นี่เลขเจ็ดนะสองเจ็ด
เมื่อกี้เนี่ยครับตอนที่บ่าวเอ็กซ์คนใหม่เนี่ยเขามายืนละอาเปิดคลิปท่านผู้ชมเนาะและผมสังเกตเห็นชุดนี้ท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเลขเด้งเด้งเด้งขึ้นมาเลยท่านผู้ชมค่อนข้างจะชัด
หัวเรือเหรอ
นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมท่านผู้ชมลองสังเกตดูเป็นเลขอะไรนี่เห็นไหมชัดไหมดูดีๆ ทุกคนเห็นไหมเป็นเลขอะไร
เห็นแต่ไม่กว้าง
ชัดเจนนะผมว่าผมเห็นเลขที่ชัดเจนมากเลยทุกคน
ทำไมเขาต้องตีเรือเป็นเลขต่างๆไว้ทำไม
ที่ไหนอะ
เนี่ยอันนั้นก็มีตีหนึ่งห้าไว้
อ่ะ ใครเขาตีมันลอกมันแตกแสดงว่าเลขนี้ไงเห็นเลขนี้ไง
ไม่ได้เห็นเขาตีไว้จริงๆ
เขาตีที่ไหนเนี่ยนะ
อ้าว
เห็นตรงไหน
นี่ไงหนึ่งห้าเขาไทยเขาตีไว้นี่ หนึ่งกับห้าชัดๆนี่
เนี่ย
เออ แล้วใครใครเขามาตีเลขมาทำไม
นี่มึงดูตรงนี้
เลขอะไร
อ่ะดูดีๆดิ ดูดีๆท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้า
อ๋อ เออใครเขาอุตส่าห์หามาตีเลขหนึ่งห้าไว้นะก็งงอยู่
นี่ไงทุกคน ตัวเนี้ยเป็นเลขเจ็ดอันนี้เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหรือว่าหนึ่งหนึ่งห้า อันเนี้ยเหมือนเลขเจ็ดเลขห้าเลขหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า เนาะหรือเป็นหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้ทุกคน ดูดีๆนะ ผมเกียร์ผมเนี่ยผมมองชัดมากเลยทุกคนนะเนี่ย เอ๊ะเห็นไหม
เห็น
เห็นเป็นเลขอะไร
หนึ่งห้า
หนึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเลขเก้าไม่เก้าไม่เก้าก็เจ็ด หนึ่งเก้าห้าหรือหนึ่งเจ็ดห้า เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นอะไรอ่ะ
หนึ่งห้า
เห็นเป็นเลขอะไร
หนึ่งห้า
ส่องที่ไหนนะข้างบนเนาะ
สองเลขที่เห็นอะไรหนึ่งห้าที่พี่ที่มองว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เขาตีอ่ะ
เนี่ย
เออ
เช็คไว้ตีหรือมั้งเป็นรอยเฉย
แล้วมันเป็น แล้วมันเป็นทำไมมันเป็นถึงหนึ่งห้าเลยอ่ะ
เป็นรอยเฉยแต่ผมเห็นตรงนี้ทุกคนนะ เก้าไม่เก้าก็เจ็ดไอ้ตรงนี้ตัวห้าเนาะหนึ่ง เจ็ดห้าหรือหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า อ่ะทุกคนดู ดูเลยตั้งให้ดูก่อนเนาะเผื่อทุกคนจะได้สังเกตนะเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ้าตั้งไว้นานๆหน่อยนะคนจะได้ดูเนาะอันนั้นผมตั้งให้ดูแล้วกันเนาะ ตั้งให้ดูนานๆแล้วกัน
เท่ากับจุดนี้ผมเห็นหนึ่งห้าสองสองตัวจุดที่พี่มงบอกกับจุดที่ ที่ผมเห็นเองเนาะ นี่ครับ หนึ่งห้าที่เห็นนะ นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่พี่มงบอกก็คือหนึ่งหนึ่งห้านะ
ชัดอยู่นะ ชัดมากทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมตั้งให้ดูก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งนาที
มีมีแต่เลขหนึ่งมีเลขหนึ่งกับห้าหนึ่งกับห้าหนึ่งกับห้าห้าห้าดูดิ มีแต่เลขห้ากับเลขหนึ่งกันเลย
อย่างนั้นเห็นเลยนะ ตั้งแบบนั้น
เห็นดิ
โอ้ผมเห็นตั้งแต่ อ่าเนี่ยเขายืนรายงานตัวนะครับตอนเขาเปิดคลิปเนาะ ก็ผมเขียนเลขนี้ ก็น่าจะเป็นเลขของโชคลาภนะครับ มากลางวันนะครับ ก็มากลางคืน เห็นไฟมันก็ ทุกคน แสงไฟจากตรงนี้นะครับก็ เรือเดินประมาณนี้ นะครับก็ตรงนี้นะ ครับวันนั้นนะอะไร ห้าหนึ่งเก้าเนาะ ห้าหนึ่งเก้าเราไม่ใช่แล้วนะจำไม่ได้แล้วทุกคนว่าอยู่ตรงนี้นะ เก่านะ เลขเข้า แต่ว่าหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้มานะครับก็ยกไปสองงวดแล้วมั้งเนี่ยสองสามงวดแล้วเนาะ ก็ไม่ได้เข้าไป
นี่รอบนี่รอบนอกของเรือนะครับ
มาโชคดีนะ
เดี๋ยวเราดูเข้าดูข้างในเรือบ้างดีกว่า นี่ จะมองเห็นหรือเปล่านะนี่ นี่ข้างในลำเรือนะ เป็นเรือขุด โอ้โหต้นใหญ่มาก
เจ็ดเจ็ดแหละตัวใหม่ ตัวอื่นเป็นเลขเก่าหมดแล้วอะ เออ
ชุดแม่มาใหม่ๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับชุดใหม่
ชุดใหม่
นี่แสดงว่า นี่แสดงว่าเพิ่งเพิ่งได้โชคมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มาชุดใหม่ เนี่ยดัง ดัง อาจจะเพิ่งได้เลขได้โชคจากที่นี่ไปหรือเปล่า
พี่มงมีเลขลับด้วย นี่
ไม่เห็นสะท้อนแสง เลขอะไร
เลขลับ
อืมเสื้อ
นี่ดูดิ
ถอดที่ไหนมันจะขนแมว เก้า
เก้า เก้าหนึ่งศูนย์นะ
เอาเก้าหนึ่งศูนย์นี่เหรอไม่เหรอ
อืมมีห้าเนี่ยนี่นี่ นี่ห้า ห้าเก้า เหมือนไหมนี่ เห็นไหมห้าไหม
อืม
เห็นห้าไหม
อืม
เห็นเก้าไหม
อืม เห็นเก้า
เออ
แต่ห้าไม่เห็น ห้าไม่ค่อยชัด
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่เหรอฮะ
ทิ้งห้าผมเห็นตัวนี้นี่
นี่สองวะอันนี้เก้าเหรอ
เก้า จะเป็นห้าตัวนี้นี่นี่นี่ ขีดนี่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 โอ้ก่อน
ตาลายพอดี
เห็นไหมนี่ เห็นยัง เห็นห้าเห็นเก้ายัง
เห็นห้าเห็นเก้า
เราจะเห็นอันนี้เป็นหนึ่งเนาะ
เออเฮ้ยถ้าเป็นหนึ่งห้าเก้าก็จะตรงฝั่งนู้นนะที่เห็นเมื่อกี้รอบรอบนั้นนะเออ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเอ๊ะต้องฝั่งนี้ที่เหมือนเลขสามเลย
เดี๋ยวก่อนนะเธอก่อนจะถอนเพราะถอนถอนนี้นะไม่ไม่ไม่น่าจะหาเจอแล้วนะ
อืม
ดูดิเนี่ย ตรงสี่เหลี่ยมมาเป็นเลขห้าพอดีเนี่ยเออเป็นโฟกัสในสี่เหลี่ยมพอดี
เนี่ย
เออนั่นนั่นห้าเออห้า
เนี่ย ห้าเก้า
เก้า
หนึ่งป่ะ
ห้าเก้าหนึ่งอืม
ก็จะออกไปแล้วนะ งวดนั้นเพิ่งออกไป
ใช่ไหม เออ
ที่เราได้สามตัวตรงนี้ไง
เนาะ
เออ แต่ก็เห็นอีกอ่ะ
แต่ก็เห็นอีกอะดูดิ ก็เป็นเก้าห้าหนึ่งกันแล้วกัน หรือหนึ่งห้าเก้าแล้วก็
ตัดเอาดีกว่า
ตัดเอาแล้วกันเออ
อืม
ไหนพี่วงให้ดูตรงไหน
เนี่ย
กลุ่มไหน
เนี่ยสามป่ะ สามกับเจ็ดป่ะสามกับเจ็ดป่ะ เห็นป่ะในกล้องเห็นป่ะ
ในกล้องเห็นห้าอีกแล้ว
ห้าหรอ
นี่ไง ห้า
สองห้า ใกล้ไป
นี่ไงห้า นี่ ห้าแปดพี่ ติดติดกันเลยเนี่ยห้ากับแปดหรือห้าศูนย์ไม่รู้เนี่ย
สองนะ เอาห้า
ห้า
สองได้ห้าได้เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยสอง
สองห้าศูนย์ป่ะสองกับห้าเออมีสอง
สองกับห้า
สองกับห้าแล้วก็ไม่ศูนย์ก็แปดอ่ะ
เออ เออข้างๆไม่รู้เลขอะไร
ข้างๆเออ ผู้ชัดนั้นเนี่ยดูดินี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่ วงกว้างเลย เก้า เก้าตัวใหญ่เลย เลขห้าเลขเก้าสีทอง ผมเมื่อกี้มองเห็นเป็นเลขสามไหม มือไม่นิ่ง เลยอะ
แต่ก็เห็นแล้วล่ะ
อืม
สองห้านะเห็นชัดอยู่
อืม ลองให้คนดู ตีเอาว่าเป็นเลขอะไร
เออถ้าผมก็คือสองห้าศูนย์หรือสองห้าแปดแหละ โอเค ชัดอีกไหมอ่ะ
นะ
เห็นเลขชัดๆอีกไหม
กำลังดูอยู่
ทุกทีคือได้จากเรือลำนี้ใช่ไหมลำอื่นยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ใช่ไหม
ก็มีอันนี้ไงที่เข้าอันนั้นไงที่เอาเห็นหนึ่งห้าไง
อ๋อ
อันนี้มันเห็นหนึ่งหนึ่งห้าใช่ไหมล่ะแล้วตรงนั้นเราเห็นเก้าหนึ่งห้าไง กระจกตรงเนี้ย
อืม
อุ้ยหลังกระจกเป็นเลขกับเอส
อันนี้ดู ดูในเรือดีกว่า
นั่น อืม อันนี้ก็เป็นเลขหลังกระจกนะทุกคนนะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเห็นแล้วกันเนาะว่าจะเอาเอาหรือไม่เอาเนาะเลขนี้
พี่มองอันนี้ไม้ตะเคียนไหมอ่ะหรือไม้มะขาม
อะไร
นี่ไม้ตะเคียนเหรอ
ไม้ตะเคียน
สองลำเลยเหรอ อันไม้
ใช่
อืม
ใช่ไม้ตะเคียน
สมัยก่อนเขาก็นิยมเอาไม้ตะเคียนมาขุดเป็นเรือเหมือนกันเนาะ
ไม้ตะเคียนไม่ผุไงโดนน้ำก็ไม่ผุไง เขาก็เลยใช้ไม้ตะเคียนในการ ขุดเรือ
ขุดเรือ
ถ้าเป็นไม้อื่นมันก็จะผุค่อยๆผุ ไม้นี้จะไม่
พี่มองนี่ก็อันนี้ไม้หรือกระดูก
กระดูกวาฬเหรอ กระดูกปลาวาฬนะอันนี้อาจจะขุดเจอว่า
ฮะ เนี่ย
ขุดเจอในวังกุ้งนี่เปล่า
คืออะไร
กระดูกไง
กระดูกอะไรขนาดนี้
กระดูกวาฬ
โอ้
เขาเคยเห็นอยู่ที่วัดโคกไง วัดโคกก็มีแบบเนี้ย อ๋อที่สามพันท้ายก็มี
เหรอ
เออสามพันท้ายก็มียาวๆแบบนี้แหละ
กระดูกอะไรเนี่ย
ลูกปลาวาฬ
อืม
มีเลขป่ะล่ะ
อืมเดี๋ยวจะดูที่กระดูก
เหมือนไดโนเสาร์เลยเนาะ
อืมดูใหญ่มาก
อืมกระดูกไดโนเสาร์วะเนี่ย
นี่ไงเลขนี่ข้างหลังนี่นี่ นี่หนึ่งชุดนี่เออ
ศูนย์เจ็ด อะไรอ่ะ ไม่รู้
อืม อืมศูนย์เจ็ดอะไรศูนย์เจ็ดแปดเหรอ
อ่า ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเก้า
ดูดิ
มันเป็นได้แปดได้เป็นหกได้ แปดได้หกได้ใช่ไหม ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนั่นแหละมันชัดที่ศูนย์เจ็ด เนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
อืมมันศูนย์เจ็ดศูนย์
จบ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดง่ายๆอืม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ได้ รหัสลับเนาะศูนย์ศูนย์เจ็ด
เลขรหัสลับ
ไม่แน่นะ โครงกระดูกยักษ์ให้เลข
เนี่ยเอสรอบนั้นอ่ะมันมีเนี่ยหนึ่งหนึ่งห้า ที่เราเห็นกันตอนนั้นแหละวันมันออกอ่ะหนึ่งห้า แล้ววันนี้กระจกหลังกระจกมันมีเลขนี้เลยนะเมื่อกี้ ส่องให้ดูก็คือเป็นห้า
ครับก็แบบอ่าบริเวณของวัดนาโคกเนาะแม่ตะเคียนแม่ย่านาง เรือ แม่ตะเคียนเนาะที่วัดนาโคกนี้ก็ได้ไม่ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมของแม่แม่ย่านางแม่ตะเคียนทองวัดนาโคกนะครับครับวันนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับทั้งสามช่องไว้คนใหม่คนสองเลขแล้วก็น้องออกมาดูออกนะครับผมและขอให้ทุกท่านได้รับโชคนะครับกับ ที่นี่นะครับวัดนาโคกเนาะขอให้ท่านได้รับโชคครับแล้วมาทำบุญกันนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะแม่ตะเคียน